ตอนนี้เรามาอยู่จุด ที่เรียกว่าพระใหญ่ ที่เขาหน้าเกิด
ใช่
อันนี้นักท่องเที่ยวจากไหนเนี่ย
จากประเทศชลบุรี
จากประเทศชลบุรี เสื้อสีแดงเป็ดเลย ตอนนี้เราอยู่ที่องค์พระใหญ่นะครับ ที่เขาหน้าเกิดจังหวัดภูเก็ตนะครับ อันนี้ก็จะเป็นทริปเที่ยววันแรกนะครับ สถานที่ ที่3ที่มาออกทริปวันนี้นะครับ ตอนนี้ก็เดินไปที่หน้าองค์พระก่อนนะครับ นี่ มุมนี้ยังมองไม่เห็นนะครับ เพราะว่ายังเป็นฐานขององค์พระอยู่นะครับ ระหว่างทางขึ้นก็จะมี ศาลาพระศรัทธานะครับ ก็จะมีพวกศาลจงศาลเจ้าเนาะ นี่นักท่องเที่ยวค่อนข้างเยอะมากนะครับ เดี๋ยวเรารอไปดูกันนะครับ นี่ก็ดูบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับ นักท่องเที่ยวค่อนข้างเยอะมากนะครับ นี่ พาแฟนมาดูนะครับ ส่วนน้ำไม่ขึ้นมานะครับ เพราะว่า <laughs> ไม่ไหว ร้อนเหนื่อย แล้วก็ค่อนข้างสูงนะครับ เดี๋ยวพามาดูจุดชมวิวนะครับ ซึ่ง จะสวยมากนะครับ นี่ มองฝั่งนี้พอเห็นบ้างนะครับ เนี่ย องค์พระองค์ใหญ่เลย นี่นะครับ ไปดูวิวฝั่งนี้ก่อนปะนี่ออกซ้ายมือก่อน ทำไมรถขึ้นมาได้เนาะ เดี๋ยวหันไปนู่นก่อน องค์พระองค์ใหญ่เลยนะครับ เนี่ย พอดีมาฝั่งนี้ ฝั่งนู้น ชาวต่างชาติเยอะมากนะครับ เราก็จะเรียกฝรั่งนะครับ นู่นนู่นนู่นเดินไปตรงปลายนู่น นู่นนู่นเดินไปนู่น เดินไปปลายนู่น มันจะเห็นวิวฝั่งนู้นด้วย ตอนเราไปขึ้นเขาลูกแรกเราไปฝั่งนู้นนะครับ ฝั่งนู้น ไปนะครับ โอ้ ดูนะครับ ดูนะครับนี่ พระองค์ใหญ่อยู่ฝั่งนู้นนะครับ ใหญ่มาก เป็นไร คนดี เป็นไร กลัว <laughs> ตอนนี้ก็ได้เวลาใกล้ขึ้นไปที่องค์พระแล้วนะครับนี่ ใหญ่มาก เรียกว่าองค์พระใหญ่นะครับ ที่เขานาคเกิดจังหวัดภูเก็ตนะครับ หลังจากที่ดูวิวรอบๆแล้วนะครับ เดี๋ยวตอนนี้พาขึ้นไปชม ด้านบนนะครับ ข้างบนจะมีจุดชมวิวอีกนะครับ นักท่องเที่ยวค่อนข้างที่จะเยอะมาก และก็ไม่ปิดแมสด้วยนะครับ <laughs> โอ้ ใหญ่มาก ขึ้นไปแล้ว องค์พระทำจาก กระเบื้องหินอ่อนนะครับ เหนื่อย <laughs> ไป ดู ข้างหลังวิวสวยมากเลยนะครับนี่วิวทะเล เดี๋ยวพาขึ้นไปดูก่อนนะครับ มีใส่แว่นกันแดด ร้อน
Вот это рынок. Да? Аня, вот это причал, это рынок, смотри, прямо.
ใหญ่มากนะครับ
כמה? כמה?
โอ้วิวสวยมากคนดี สวยปะวิวสวยปะ ปะ เดี๋ยวหลบ ร่มก่อนนะครับ เดี๋ยวเข้าไปดูใต้องค์พระนะครับ ว่ามีอะไรบ้าง ตอนนี้ก็อยู่ด้านข้างขององค์พระนะครับ ฝั่งขวามือองค์พระนะครับ แล้วก็จะมีจุดชมวิว ฝั่งนี้นะครับ โอ้ อ๋อ ฝั่งนู้นนะครับ โอ้โห วิวตรงนี้สวยมากเลยนะครับ นี่ที่สูงนะครับ